สวัสดีจ้ากลับมาพบกับช่องแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะสำหรับ เช้านี้นะคะ คลิปที่แล้วนะคะเฮาคุยเฮาเอ่อคุยกันค้างไว้เนาะที่สมมติว่าจะต่อคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน การเลี้ยงแพะกับงัวนะคะ ตอนนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องการลงทุนของแพะกับงัวนะคะกับสองปีที่ที่แชมเปี้ยนฟาร์ม อ่าเฮ็ดนะคะเลี้ยงทั้งแพะเลี้ยงทั้งงัวระยะเวลามันสองปีนะคะ ว่าเฮา ก็คือก็คือเหมือนกับว่าเฮาได้เอียงเนี่ยเฮาเสียหยังไปแน่นะคะเรื่องของงัวนะคะงัวนี่สมสิเริ่มเลี้ยงก่อนที่สิเลี้ยงแพะประมาณปีหนึ่งนะคะงัว งัวนี่ก็คือสาม สามปีนะคะแพะนี่เข้าปีที่สองนะคะ ตอนนี้พ่อพันธุ์ก็มีปัญหาอยู่นะสังเกตเบิ่งคือขาเขาอ่อนแรงอยู่นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟังนะคะเรื่องแพะแข้งขาอ่อนแรงนะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะมาคุยกันเรื่องการลงทุนการเลี้ยงแพะกับงัวนะคะ การเลี้ยงสัตว์ทั้งสองชนิดนะคะ ดีทั้งสองอย่างนะคะ ดีทั้งสองอย่างนะคะแต่คลิปนี้สมศรีว่าถึงการสูญเสียนะคะ การสูญเสียการลงทุนกับการสูญเสียนะคะ ว่าเลี้ยงมาสองปีนี่เฮาเสียอีหยังไปแน่แล้วเฮาได้อีหยังขึ้นมาแน่นะคะเนาะ สำหรับการ เลี้ยงแพะนะคะไปแล้วนะคะพี่ณะ พี่ณะไปแล้วนะคะ สำหรับการเลี้ยงแพะนะคะ น้องสม ตีขาวๆนะคะสมลงทุนแพะอยู่ประมาณสักแสน รอบแรกสักแสน แสนสามนะคะใส่คำว่าแสนสามนะคะลงทุนแพะอยู่ที่แสนสามนะคะ สองปีนะคะ ระยะเวลาสองปีนะคะแพะน้องสมตายไปทั้งเบิด สี่บวกสิบเอ็ดนะคะเป็นสิบห้าโตนะคะแพะตายไปทั้งเบิดสิบห้าโตนะคะเป็นตัวแม่ ตัวแม่ใหญ่นะคะแม่ใหญ่ตัวหนึ่งแม่ใหญ่นี่ราคาหมื่นสามนะคะบอกราคาเรียกว่าหมื่นสามนะคะ อ่าหมื่นสามหนึ่งโตนะคะที่เหลือเป็นแพะตัวน้อยนะคะสมกตีไปว่าเป็นตัวละสองพันก็แล้วกันนะคะ อ่าตีไปนะคะลูกแพะประมาณ สามสี่ เดือนก็ตีไปนะคะตีตีตามๆไปว่าตัวละสองพันนะคะ ก็เป็นสิบสี่คูณสองนะคะ สิบสี่คูณสองเป็นยี่สิบแปดนะคะเป็น สองหมื่นแปดพัน นะคะ สองหมื่นแปดพัน บวกกับแม่พันธุ์นะคะ อีกตัวหนึ่งที่ตายไปนะคะราคา หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บวกกับ หนึ่งพันสาม หนึ่งหมื่นสามร้อย หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะจะอยู่ที่ สี่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท แม่นบอกว่าเออแม่นแหละนะคะ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนี่สิเป็นหญ้าหญ้าดูสีนะคะพี่นาเกียวมาจากแปลงนะคะหญ้าดูสีนะคะ อ่าแล้วสมได้แพะขึ้นมาเท่าใดนะคะ อ่ารวมๆนะคะจากการขายแพะทั้งทั้งเบิดสามชุดนะคะ แพะสามชุดบวกกับลูกสั่งกิโลนะคะ สั่งกิโลนะคะจนหอดมือนี้นะคะสมมีรายได้จากการขายแพะ ขายพ่อขายแม่พันธุ์ออกนะคะร่วมกับ เคลื่อนยังล่ะ ขาย ลูกขุนนะคะรายได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะคะรายได้ เจ็ดหมื่นสามพัน นี่คือรายได้จากการเฮ็ดแพะนะคะ อ่าการสูญเสียอยู่ที่ สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพัน นะคะแต่รายได้จนถึงวันนี้นะคะ ซี ยู ที ซี ยู ที เจ็ดหมื่นสามพัน นะคะนี่เป็นรายได้จากจากแพะนะคะทำคนติดตามเพจน้องสมสิเห็นว่าล่าสุดเพิ่งเอาตังที่ได้จากแพะคุณไปซื้อตู้เย็นนะคะตู้เย็นพังกระทันหันนะคะ อ่ากะระบบหมุนเวียนเงินนะคะเนาะอันนี้เป็นรายได้จากแพะนะคะ ก็เราสู้กันฟังนี่คือรายได้จากการขายแม่พันธุ์แม่พันธุ์นะคะเฮาซื้อมาอีกราคาหนึ่งเฮาขายอีกราคาหนึ่งนะคะตอนเฮาซื้อ มันก็อาจสิบ่ได้แพงเนาะที่ขายแพงเพราะอีหยังนะคะหนึ่งการดูแลนะคะสองค่ายานะคะสาม สามก็จะเป็นพวก เครื่องหยังล่ะ อาหารแน่นะคะก็สิเป็นอาหารนะคะก็สิมีอาหารแน่และลืมอย่าลืมค่าแรงค่าแรงคนเลี้ยงด้วยนะคะ อ่า ที่นี่ที่นี่นะคะก็บางคนก็ถามว่าน้องโสมแพะน้องโสมปล่อยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ หก หก หกใบเท่านะ <laughs> หกใบเท่านะประมาณหกพัน หกพันนะคะอยู่ที่ แพะอยู่ที่แม่พันธุ์นะคะหกพันขึ้นนะคะอ่าอยู่ที่แม่อยู่ที่ลักษณะของแม่พันธุ์เขานะคะเพราะว่าน้องสมสิสิบ่ได้แบบว่าขายบ่ค่อยสิให้แม่สาวไผไปเนาะเพราะว่าก็เข้าใจเกษตรกรหลายท่านนะคะ คือเขาผ่านประสบการณ์เรื่องการซื้อแม่แม่สาวกับ แม่สาวกับลูก ลูกยานมมาเลี้ยงนะคะ สิ่งที่เฮาได้ก็คือ ลูกลูกยานมนะคะเอามาเลี้ยงสำหรับลูกผสมนะคะอ่าที่สมได้มาเป็นลูกผสมบอซาแน่นะคะบอซาแน่นะคะอยู่ไสนออีนั่น อ่าเลี้ยงมาปีกว่าค่ะปีกว่าแล้วนะคะพึ่งสีทองให้สมนะคะ ยานมนะคะปีกว่านะคะทองให้สมนะคะพึ่งสีทองนี่แหละค่ะ สมว่าเลี้ยงมาปีกว่าเลยนะคะสมว่ามันเสียเวลานะคะกับ แพยานมราคา สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน นะคะสำหรับลูกผสม แต่ก่อนนะแต่ปัจจุบันราคาหนาสีอัพขึ้นไปแล้วนะคะ อ่าราคาส่วนแม่สาวนะคะ แม่สาวยังไม่สนิททองนะคะที่สมซื้อมานะคะราคา ห้าพันห้าร้อย นะคะ ห้าพันห้าร้อย ก็คือ ปีหนึ่งนะคะ เลี้ยงปีหนึ่งแต่บัดที่นี่มันไม่เคยมีลูกนะคะมันมีลูกทองแรกเรา มันโดนส้นแทงหรือว่าอีหยังนี่แหละนะคะ โดนส้นแทงนะคะไปปลายปีแล้วปัจจุบันสิสิ้นปีนี่มันก็ยังบ่ทันได้ให้ลูกสมนะคะสมก็เลยบ่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอีหยังนะคะ อ่านี่อีกตัวหนึ่งที่ที่เกิดเคสของการซื้อแม่พันธุ์มาเลี้ยงนะคะสมก็เลยสิแนะนำเกษตรกรนะคะถ้าซื้อแม่พันธุ์มาเลี้ยงนะคะก็ต้องเป็น สมว่าแม่พันธุ์ทองอะชั่วสุด ท้องนมลงนี่ชั่วสุดนะคะต้องให้เจ้าของพ่อค้าที่ขายแพะให้เฮารับประกันท้องให้เฮาพร้อมนะคะ อันนี้อันนี้สมเป็นแบบนี้นะเพราะว่าสมเองสมเองอ่ะสมหูว่าเกษตรกรที่เลี้ยงแพะประสบปัญหาอีหยังนะคะส่วนมากซื้อเราบ่รับประกันนะคะ ซื้อขาดจากกันไปเลยเองเสียใบรับประกันแพะทองบ่ทองนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะบ่ได้เกิดจากผู้ผู้ขายแพะนะคะปัญหาปัญหาที่ได้รับนี่เป็นปัญหาของเกษตรกรนะคะเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะคะดังนั้นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะคะคิดสิเลี้ยงแพะนะคะพ่อค้าเยอะแยะนะคะสมัยนี้นะคะอันนี้สมบอกตรงๆเนาะพ่อค้าเยอะแยะคนขายแพะมีเยอะแยะนะคะโดยทั่วไปนะคะเราสามารถเลือกซื้อได้นะคะอย่าลืมว่าเราเป็นผู้ซื้อนะคะเรามีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะอันนี้ในเรื่องของการเลี้ยงแพะนะคะไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะคะคนคนที่มาหาหาสมอยู่สวนสมสิบอกเลยซื้อแพะบ่ต้องรีบเด้อค่ะใจเย็นๆค่อยๆเบิ่งค่อยๆเบิ่งเบิ่งหลายๆฟาร์มนะคะสิแนะนำ แบบนี้ตลอดเพราะว่าเฮาเองก็เจอปัญหานะคะอ่ะเมื่อกี้คุยกันเรื่องแพะนะคะเรื่องว่าสมซื้อแพะมาเท่าใดแพะตายเท่าใดขายแพะออกเท่าใดนะคะรายได้ได้มาเท่าใดนะคะอันนี้เป็นในเรื่องของแพะนะแพะนะคะสมมีแม่พันธุ์แพะปีที่แล้วนี่ยี่สิบสามตัวนะคะ ยี่สิบสามตัวมีแพะทั้งเบิดยี่สิบสามตัวนะคะ ร่วมแม่ร่วมลูกปีที่แล้วเนี่ยประมาณ เดือนนี้แหละ ยี่สิบสามตัวนะคะ สมขายแพะออกที่ได้เงินเจ็ดหมื่นกว่าบาทเนี่ยสมปีนี้สมเหลือแพะยี่สิบห้าตัวนะคะแพะยี่สิบห้าตัวแล้วก็พ่อพันธุ์เลือดดีกว่าเดิมนะคะไม่ใช่เจ้าเบิร์ดนะคะอันนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่เลือดดีกว่าเก่าแพะแพะเลือดสูงกว่าเก่าแล้วก็แม่พันธุ์ที่อยู่ในคอกที่เหลืออยู่สิบสอง สิบสามตัวเนี่ยเป็นแม่พันธุ์เลือดคือเลือดสูงค่ะคือโตโตใหญ่กว่าปีที่แล้วนะคะ ได้เงิน แพะมีการพัฒนาขึ้นนะคะนี่ในเรื่องของแพะนะคะต่อไปเรื่องงัวนะคะมาคุยเรื่องงัวที่เราลงทุนกันไปนะคะการลงทุนไปทั้งเบิด
ค่ะสำหรับ
สามปีนะคะก็คือซื้องัวมาเลี้ยงประมาณสามปีนะคะโดยประมาณเพราะว่าสมสิเลี้ยงงัวก่อนที่สิเลี้ยงแพะนะคะ กะ การลงทุนก็อยู่แสนแสนกว่าบาทนะคะ ประมาณแสน บวกค่าขนส่งเดี๋ยวก็ประมาณแสนสองนะคะส่วนที่ส่งที่เขาส่ง งัวมาให้นะคะก็อยู่ที่ประมาณแสนสองนะคะ ตอนนี้นางๆก็กินหญ้านะคะตอนนั้นซื้อมาทั้งเบิดหนึ่งแม่มีงัวหนึ่งแม่สองแม่นะคะมีตัวนี้นะคะสีขาวนะคะไอตัวนี้สีขาวแล้วก็มีไอชาโลเล่นะคะก็คือออมออมสินนะคะแล้วก็ซิมีแม่ลูกชาโลเล่อีกคู่หนึ่งนะคะนั่นแหละที่ซื้อมานะคะ เลี้ยงสามปีนะคะ อ่าได้อีหยังแน่นะคะแม่ลูกคู่นั้นนะคะก็ขายไป ขายออกนะคะตัวนั้นขายออกชุดนั้นสี่หมื่นนะคะแล้วก็ลูกของอีขาวนะคะอีขาวอีกสองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นสองหมื่นสี่นะคะประมาณสองหมื่นสี่นะคะ สองหมื่นสี่นะคะ แล้วก็ อีออมสินนะคะก็ให้ลูกไว้ตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวนี้นะคะออมทรัพย์นะคะ รายได้ของการ เฮ็ดงัวนะคะก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่บวกกับ สี่หมื่นนะคะหกหมื่น หกหมื่นสี่นะคะอ่าอันนี้เป็นรายได้จากการเลี้ยงงัวนะคะ สามปีนะคะสามปี ที่นี่ พอมีรายได้เข้ามาสูญเสียอย่างแน่นะคะกับออมสินตายนะคะออมสินตายตัวหนึ่งนะคะ อืมออมสินตาย ตัวหนึ่งเลี้ยงสามปีขายงัวออกก็คือจากที่มีงัวทั้งหมด ห้าตัวนะคะสูญเสียหนึ่งขายเอ้ยหกตัวนะคะสูญเสียหนึ่ง ขายออกสามนะคะกะสิเหลืองัว สองตัวนะคะอ่าตอนนี้ก็เหลือสองตัวนะคะเป็นแม่สาวหนึ่งตัวนะคะแล้วก็เป็นลูก ที่อยู่ในท้องอีขาวหนึ่งตัวนะคะ นี่ก็สิเป็นงัวนะคะของการเลี้ยงสามปีนะคะ บางคนก็ โชคดีนะคะเลี้ยงบ่ตายนะคะก็ ให้ลูกหัวปีท้ายปีนะคะพอให้ลูกหัวปีท้ายปีนะคะบวกกับ การบริหารจัดการที่ลงโตนะคะก็เฮ็ดให้การเลี้ยงงัวนะคะเป็นอา อาชีพนะคะที่ง่ายนะคะ เช้าให้อาหาร นะคะแต่งตัวไปเฮ็ดงานประจำนะคะแลงกลับมากะ ให้อาหารนะคะอันนี้คือจบนะคะสำหรับการเลี้ยงงัวนะคะ บางคนก็ใส่ใส่ชีวิตการเลี้ยงแบบนี้เพราะว่าการเลี้ยงงัวไปด้วยและเฮ็ดงานประจำไปด้วย มันก็ง่ายนะคะบางคนบริหารจัดการได้นะคะอ่าสมเห็นบางคนก็เป็นคู่นะคะก็เลี้ยงแพะคือกันนะคะเสาก็เบิ่งแพะนะคะ เอาอาหารให้กินนะคะแล้วก็ปล่อยเลี้ยงอยู่ในคอกนะคะแลงมาก็ให้อาหารคือกันนะคะบางคนเขาก็เลี้ยงแบบนี้นะคะเนาะ มันก็แลกเปลี่ยนกันไปนะคะอันนี้ก็เป็นคลิปนะคะในเรื่องของการ ลงทุนนะคะกับการสูญเสียนะคะรายได้นะคะของการเลี้ยงทั้งวัวเลี้ยงทั้งแพะนะคะที่เป็นประสบการณ์จากแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะที่อยากแลกเปลี่ยนกับพ่อแม่พี่น้องนะคะก็คือให้เกษตรกรเนาะได้ฟังได้เบิ่งคลิปนี้นะคะเพื่อที่จะเป็นทางเลือกนะคะของการประกอบอาชีพนะคะ อาชีพทั้งสองอาชีพนะคะ ดีทั้งสองอาชีพนะคะ อยู่ที่เราชอบไม่ชอบอยู่ที่เรารักไม่รักนะคะถามว่าฮักมันก็ดีเบิดล่ะค่ะเพราะว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้นะคะให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงแพะนะคะ สร้างรายได้มีรายได้มาเลี้ยงจุนเจือนะคะครอบครัวนะคะบางเทื่อการเลี้ยงวัวหรือเลี้ยงแพะก็เป็นรายได้นะคะที่เฮ็ดให้เกษตรกรมีทุนเอาไปเฮ็ดพืชนะคะอย่างอื่นโดยซ้ำนะคะ นี่ก็เป็นคลิปหนึ่งนะคะอยากแลกเปลี่ยนกับพี่น้องนะคะเนาะ การเฮ็ดคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเกิดประโยชน์นะคะให้กับเกษตรกรได้หลายท่านนะคะ ที่กำลังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดอีหยังดีสิเลี้ยงแพะเลี้ยงงัวนะคะกับบริหารจัดการเวลาของเจ้าของดีๆนะคะ เฮาบริหารจัดการได้นะคะ สิ่งเฮาสิ่งที่เฮาเฮ็ดมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะคะเนาะ แล้วแต่ผู้ฟังสิพิจารณานะคะ ว่าสิเลี้ยงแพะหรือเลี้ยงวัวดีนะคะสำหรับส้มกะมันก็ดีทั้งสองอย่างนะคะก็บ่ได้ทิ้งอันใดนะคะก็เฮ็ดทั้งสองอย่างนะคะเนาะ ไปเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวลงสมลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะคะสำหรับการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ในเรื่องของการเลี้ยงทั้งวัวเลี้ยงทั้งแพะนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวน้องสมลาไปก่อนนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะส้มลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ